ฮั่นอ้ายตี้เป็นจักรพรรดิลำดับที่ 13 แห่งยุคราชวงศ์ฮั่นของจีน โดยครองราชย์ในช่วง 7-1 ปีก่อนคริสตกาล ฮั่นอ้ายตี้เป็นจักรพรรดิที่ทั้งอ่อนแอและไร้ความสามารถ แต่สิ่งที่ทำให้พระองค์ได้รับการจดจำนั้น ก็คือเรื่องราวความรักแบบชายรักชาย ระหว่างพระองค์กับข้าราชการหนุ่มนามว่าต่งเสียน มีเรื่องเล่าว่าวันหนึ่งฮั่นอ้ายตี้ได้ทรงนอนกลางวันเคียงคู่กับต่งเสียน แต่เมื่อฮั่นอ้ายตี้ตื่นและจะลุกออกจากเตียง ปรากฏว่าต่งเสียนได้นอนทับแขนเสื้อของพระองค์อยู่ เมื่อเห็นดังนั้นฮั่นอ้ายตี้จึงตัดแขนเสื้อเพื่อไม่ให้ชายคนรักตื่น เหตุการณ์นี้แสดงถึงความรักที่ฮั่นอ้ายตี้มีต่อต่งเสียนอย่างเต็มเปี่ยม จนกลายเป็นที่มาของสำนวน พิศวาสจนตัดแขนเสื้อ หรือต้วนซิ่วจือผี่ ที่สื่อถึงคนที่รักในเพศเดียวกัน ความรักกับฮั่นอ้ายตี้ทำให้ตัวของต่งเสียนกลายเป็นผู้มีอำนาจในราชสำนัก ครอบครัวของต่งเสียนได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดี พ่อของเขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นถึงเจ้าเมือง ที่สำคัญฮั่นอ้ายตี้ยังอนุญาตให้ภรรยาและลูกของต่งเสียนมาอยู่ในพระราชวังได้อีกด้วย ใช่แล้วครับ ต่งเสียนแต่งงานมีลูกมีเมียแล้ว เรื่องของความรักในเพศเดียวกัน ถือว่าเป็นเรื่องปกติของชนชั้นสูงในจีนโบราณ โดยปรากฏตั้งแต่ยุคราชวงศ์โจวเป็นต้นมา ในหนังสือ Passions of the Cut Sleeve: The Male Homosexual Tradition in China ของ Brett Hinge ศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์จีนจากมหาวิทยาลัยโฝกวงประเทศไต้หวัน ได้ระบุว่าจักรพรรดิในช่วง 200 ปีแรกของราชวงศ์ฮั่นมากถึง 10 พระองค์ เป็นชายรักชายอย่างเปิดเผย เรื่องนี้ยังสอดคล้องกับบันทึกประวัติศาสตร์ของจีนอย่างเช่นซือจี้และฮั่นซูอีกด้วย ส่วนชะตากรรมของทั้งสองนั้นฮั่นอ้ายตี้สิ้นพระชนม์จากการประชวรในวัยเพียง 24 โดยก่อนสิ้นพระชนม์ฮั่นอ้ายตี้ก็ได้ให้ต่งเสียนเป็นผู้สืบทอดของพระองค์ แต่สุดท้ายบรรดาขุนนางก็ไม่ยอมรับ ท้ายที่สุดต่งเสียนกับภรรยาก็ถูกบังคับให้ฆ่าตัวตาย หลงเหลือเพียงสำนวนพิศวาสจนตัดแขนเสื้อ ที่จะจารึกความรักของทั้งคู่ไปตราบนิรันดร์